มันก็แค่การเอาชีวิตไปทิ้งไม่ใช่การสู้รบหรอกนะ
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายเกมรหัส ROV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เริ่มต้นเพียง 50 บาทขึ้นไป เครดิตเยอะไม่โกงไม่เกรียน 100%เพจแท้ต้องยอดไลค์70,000 ขึ้นไปเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เอาละครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารของ Superman นะครับในสกิลที่1นะครับที่เรียกได้ว่ามีการปรับสมดุลในซีซั่นหน้าเลยทีเดียวนะฮะซึ่ง Superman ใน patch ปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะแต่ใน patch หน้านะฮะก็จะมีการปรับสมดุลของฮีโร่ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะข้างบนนี้ไม่ใช่ patch เก่านะฮะพิมพ์ผิดนะก็จะเป็น patch ปัจจุบันที่เราเล่นอยู่นี่แหละนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยเป็น patch ใหม่เนาะพูดรวมๆแล้วก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ patch ใหม่เนี่ยการโจมตีหรือว่าความแรงเนี่ยมันจะลดลงเนาะและมันก็ลดลงมากเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าเวลาเราปล่อยเยือกแข็งเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นแค่ 30% นะครับตอนนี้เป็น 40% แล้วบวกอีก 1.5 วิแล้วนะฮะและสุดท้ายก็คือเพิ่มใหม่นะฮะใช้สกิลได้2ครั้ง 2 ครั้งในที่นี้คือเวลาเราใช้สกิล1ฉีดเลเซอร์ไปแล้วก็ใช้เยือกแข็งอะไรประมาณนี้ต่อเนื่องมากขึ้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการปรับสมดุลของ Superman เดี๋ยวเราไปดูการเล่นกันนะครับ เซิร์ฟ beta ใหม่นี้ใครยังไม่ได้โอ้โห bug เลย ติด bug ท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวจะสรุปสกิลให้แล้วกันนะครับ หลักๆเลยคือใช้ได้2ครั้งนะสำหรับสกิลที่1เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนี่คือตาแรกของวันเลยนะครับรู้ว่าปรับใหม่คือมาเล่นเลย ดูนะผู้ชมต้องรอเหมือนเลกเตอร์เลยนะครับรอให้มันแบบ reload เป็นเลข2นะ โอเค บินก็ใช้ได้ปกตินะครับทั้งฉีดทั้งปล่อยเยือกแข็งเนาะ คือมันก็น้ำปกติแต่ว่าถ้าจะใช้ติดต่อกันเนี่ย มันต้องรอ2วินะครับถ้าเราฉีดไปปุ๊บรอเยือกแข็งก็รอ2วิ โอเคเดี๋ยวลองใช้พร้อมกัน <laughs> ดูว่ามันจะรูปแบบไหนกัน โอเคสกิลอื่นก็ปกติเลยใช่ไหม รู้สึกว่า เดี๋ยว วันนี้ไม่ได้มา roam นะครับปิกเตอร์แย่งออกของ roam ไปแล้วนะ โคตรเซ็ง <laughs> โอ้โหออกเร็วมากนะ ไม่เป็นไรเราก็แบ่งตังค์กับเพื่อนไป เฮ้ยตัวใหม่มา ดูครับ โคตรเร็ว นี่แน่ แรงอยู่วะสวย โอ้ ก็พอฉีดได้ เฮ้ย ฟอเรนเดินไม่ออกเลยฮะโดน skill 1แล้วไป 40% นะครับ 1.5 วิ
An enemy has been defeated.
ผู้ชมคิดว่าตัวใหม่เนี่ยมันจะมาในรูปแบบ skin ไหนนะ ตอนนี้อาจจะยากในเรื่องของแบบเวลาดันนะครับเขามีล้างสถานะอย่าง ยีน่านะฮะไม่ติด stun เขา combo เนาะ ยากนิดนึงเวลาเขา combo แล้วก็ดันไม่ได้ โอเค patch ปัจจุบันนี่คือวิโลน่าสงสารที่สุดนะครับไม่มีใครสนไม่มีใครใยดีเลย ได้ไหมเนี่ย อ้าวยังไงกัน ไม่ตาย ไม่ โอเคผมอาจจะไม่ได้ใช่ main นะครับก็เลยไม่ช่ำนะครับ skill ติดนิดนึงนะเล่นตัวอื่นมาเล่นตัวนี้งงจัด โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ไม่รอดแถบโดนพลังแฝง เล่นขัดตานิดนึงนะ ตอนนี้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับเซิร์ฟ beta นี้มีคนเข้ามาแล้วออกก็มีนะอย่างทีมผมนี่4 5ฉีดโอเค รอ2 วิก็ค่อยฉีดใหม่นะครับประมาณนี้ น่าจะปรับให้เก่งๆไปเลยนะ skill 2ก็ใช้ได้2ครั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เนี่ยโอ้โหแรงอยู่นะ damage มัน bug หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวนะ มันปรับลดลงไม่ใช่เหรอทำไมมันแรงจัง โอเค nerf ไม่ใช่เหรอ nerf damage ใช่แล้ว วิ่งช้ามาก rune อะไรไม่รู้นะ พันกว่า ตัวใหม่ก็แรงเกิน บุกมันโอ้โหดู โอ้โหโกงจัดเลย ฟัดตลอดนะตัวใหม่ <laughs> ไม่ไหว โดนแน่ๆโดน nerf แน่ๆ patch นี้ ไม่อยู่ด้วยแล้ว แรงเกิน
What's right?
ต้องติดอยู่เลนบนตลอดเลยนะครับน่าเบื่อ โอเคไม่มีอะไรมากต้องสู้กับฟลอเรนติโน ได้ไหมเนี่ยไม่เนี่ยโอ้โห จัดไปเพื่อน ลิกเตอร์มาช่วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบ โอ้โห ฉีดปุ๊บแล้วกด skill 1ก็ได้ เอาตายไปเลย ไม่ทันได้กดนะครับ ก่อนจะกดนี้ต้องรอประมาณ2วิ 1.5 วิ 2 วิประมาณนี้แหละ คิดว่าปรับแบบนี้มันก็ป่วนมากขึ้นนิดนึงนะครับ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย จะหนีไปแล้วเพื่อน รอเพื่อน สวย โอ้โห แรงจัด ไม่แน่ ได้มาแล้วนะครับ ฟอสเก็บ ชิ้นสำคัญของเราเลยนะครับ ตีเนิร์ด โอเค เฮ้ย โอ้โห มี flicker ว่ะ เนี่ย เราดันไม่ได้นะฮะ เหลือใครเนี่ย น่าจะเหลือลิงฝั่งนู้น นี่ไง เกาะ มันเกาะป้อมซากป้อมได้นะครับ ป้อมที่แตกมันก็เกาะได้ โอเค ทีมเราเกิดมากเลย ขนาดมี4ตัวนะฮะ แต่ตัวใหม่โหดมากดูท่านผู้ชม โอ้โห damage อะไรครับเนี่ย ไม่แน่ เฮ้ย เพื่อน โอ้โห เพื่อนไม่มา ไม่งั้นได้ kill แล้วเนี่ยตัวใหม่ โหดไปไหม <laughs> โอ้โห รอฉีดอยู่ โอเค แค่ skill นี้ก็พอกินแล้วครับ จังหวะนี้ ดู ชิป โอเค ขอบใจมาก โอ้โห ไหลป้อมเกิน เพื่อน มันจะแตกแล้ว
การเอาชีวิตไปทิ้งไม่ใช่การสู้รบหรอกนะ
โอ้โห เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห ยังไงครับ ตาย2เลยเหรอ เฮ้ย มองไม่ทันว่ะ โอ้โห ดู ไม่แน่ <laughs> ตายหมดเลย เฮ้ย ควอดคิว ผมไปแย่งใช่ไหมเนี่ย ผมแย่งตัวหนึ่ง โอ้โห เกือบไปแล้ว เกือบเมกาคิว แย่งซีนไปหมดแล้วตัวใหม่นะตอนนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ถือว่า <laughs> มาทดลองเล่น
ดีไหม โอเคไม่ตึงมากนะตอนนี้ก็เรียกว่าจะตึงเนาะ
อ้าว งี้ต้องเจอดิ เจอตัวใหม่ไปดิ นี่ไง <laughs>
คอมโบ
ดูคุณผู้ชม โอ้โห ดู จัดการหมดเลย ดู จบเถอะ เอายังไงล่ะ ยังไงล่ะ ไล่เราวะ เนืดไปเนืดไป ไม่แน่ยังไงล่ะ โอ้โห ปิงก็ขึ้น <laughs> ยก อะไรครับเนี่ยตัวใหม่ นึกว่ามีคาสะนะครับบินไปบินมาเลยฟันยับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Superman นะฮะปรับใหม่ ก็จะประมาณนี้เลย2 ครั้งนะฮะ skill ที่1นะโอเค